เลเว่นอาจจะต้องการคุณอะไรอ้าวอะไรมึงอย่า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
บอกกูนะโหแพทนี้คือเอาสุดแล้วแพทหน้ากูอะดูปืนนี้ดีๆนะจะว่ายิงบ้านกดเอ้ยอันนี้อะไรอะ
กิจกรรมฤดูร้อน
ล็อกอิน
เราออก login ได้กล่องฟรีป่ะ
อ๋อนี่ไงกล่องวีวีแจก
ไม่ฟรี
รางวัลรางวัล
มาชิ้นหนึ่งทำกิจกรรม Open World ผัด
ก็ทำเหมือนแจกตัวลิต้าไง
เออใช่ไม่รู้จะเอามาสะสมอีกไปเนี่ย อย่าเฮ้ย
สะสมเหรอ
อย่ากำเชิญผู้เล่นใหม่
มีเหรอ
นี่ไง
เรามีผู้เล่นใหม่เหรอ
อ่า <laughs> เดี๋ยวไปหาดิเนี่ย
ขายพยายามขายขายทุกคนที่รู้จัก
อ่า อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยกดกดได้หนึ่งทีเนี่ยเอาอันไหนหนึ่งในห้าเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีขวาไปเลยครับขวาสุดไปเลย
โอ้อันนี้อีกอะ
ขวาสุดเลยนะ
นี่
นี
สาย
ไอ้เหี้ย
่
ตรงโอ้โหสองหมื่น
สองหมื่น
โอ้ย
ไปดิ
นี่กูทำแบบสอบถามกันชินไหมเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูบูลลี่เว้ยแชร์โอเค
แชร์ทิปแชร์ทิปเออ
โอเคมา
แต่ที่
อีกทีนึงกดอันไหน
ไปขวาไปขวาสุด
ไปแล้วเหรออุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวสิเพชร
อุ้ยใช่เพชรว่ะ
เอาว่ามีกิจกรรม
โอ้
วันนี้ตุนดวงมาว่ะ
เอาว่าชุด
นี่มันเป็นการแลกเปลี่ยนเว้ยชูก้า
อุ้ย รางวัลที่หนึ่งที่ต้องแลกก็คือชุดนะครับอัน
ใช่
ก้า
อื่นทีหลัง
บอกไว้ว่า
นะ
Adenssey ตัวไปผูกมันโดนกู เอ็น ที อาร์
<laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เคยพีอาร์ว่ะ
ริคอนไงไอ้ตัวไอ
เฮ้ยมึงจะมาพีอาร์กูไม่ได้นะ
้
โอเคโอเคโอเค
มีสองคนนะ
เอาเป็นว่าไอรหัสเชิญโอเคเนี่ยใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเอารหัสเชิญตรงเนี้ยไปกรอกเลยฮะช่วยถือว่าช่วยผมสักครั้งก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอายี่สิบเพชรก่อน
อันนี้ชุดนี้เปลี่ยน skill ไหมนะครับหรือว่าเปลี่ยนแค่ชุด
เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะมันเป็นบีชิป
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เตรียมหมดเลยเหรอ
เป็นบีชิปใช่
อ๋อ
ประมาณเท่าไหร่หกร้อยบาทอ่ะ
พันหกร้อยหรือเปล่า
พันหกร้อยก็
ไม่สวยอยู่นะ
ประมาณพันหกร้อยเนาะ
ดูดิสวยนะสวยนะ
<laughs> ใช่มันจะเปียกๆนิดนึง
ลูกรักอ่ะตัวเนี้ยมันเพิ่งมาเองมัน skin เยอะจังอ่ะเราอ่ะ
เออตัว เป็นตัวที่เพิ่งมาแต่ skin เยอะเยอะ
<laughs>
อืมตัวได้กินเยอะสุดในเกมนะ
แล้ว skin แต่ละ
ลองอีกยาเอก
skin นี่แบบมานี่แพง <laughs> ไม่ใช่ skin แบบฟรีๆเลยนะ
ชอบอันเป็นน้ำอ่ะสวย
เอาอะแต่แต่แมวขาว <laughs> แคนหมา
เออ
น้องสามารถเนี่ยไม่ได้เรียกนาม
สามารถ
สามารถ
น้องสามารถ
ชื่อ
น้อง
ชื่อแบบ
น้องแคนไงน้องแคน
ไม่ได้ ไม่ได้
น้องสามารถ
น้อง
พอแปลเป็นสามารถ
สามารถ
ชื่อประหลาดมากเลย
แกนั่นก็สามารถไง
น้องสามารถ
นี่ไง เขาเรียกฝรั่งเขาเรียก can do it
แคนดูอิตเออ
สามารถ
เอา
สามารถทำมัน
เออ หลังไม่หักแล้วใช่ไหม
โห
อืมน้องสามารถสามารถทำ
คิดเองว่าทำไมชุดมันแบบไอผิวมันขาวขึ้นวะทาครีมมาเด้อ <laughs> โอเคเราอย่ารีรอมากดีกว่าการันตีหนึ่งร้อยครั้งอ่ะ
เอาอ่ะ เปิดหนึ่งร้อยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยมันใจร้ายเกินไปแล้วจะให้กดร้อย
เออเอาให้ครบไหมหมดร้อยได้ครบปูนะ
เออ นี่ไงกิจกรรมหนึ่งใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอคิดก่อนผมคิดว่า
ร้อยสิบ เหลือไว้ชุดด้วยนะ
เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าถ้าได้อันเนี้ยถ้าถ้าตัวออกเร็วแล้วได้เนี่ยผมจะลองไปกดไอ้นี่ดูเผื่อมันออก
อ่า
อ่างั้นเอาตัวก่อน
บอกที่ไหนก็กดที่นั้น
ตัวก่อน
มามามา
ไปสิบโลแรก
โหลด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 
โหลดเลยครับโหลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลึกนะมึงเก้า
สุดทาง
มาถูกเลยวะ <chuckles>
สิบออกแล้ว
เป็นเรื่องวะ ฮะออกแล้วเหรอ
ออกเลเว่นไงนะ
เลเว่นยังไงล่ะ <chuckles>
เย่
ปวดหัวเลย
ตอบ
เฮียเลเวลกูสามเอ็นแล้วปะเนี่ยโอ
ซี
้
ซี เอส แล้ว ซี เอส แล้ว
เลเว่นใน สาม เอส ตัวแรกในไอดีผมเลยเนี่ย <chuckles> มากันถี่มาก
เฮ้ยเฮ้ยมันได้เศษไอ้นี่ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ปกติต้องได้ตัวก่อนไม่ใช่เหรอ
เออทำไมมันอันนี้เลยวะโอ้โหนี่คือมันกะให้เราอัพสองเอสเลยเหรอวะ
เออ
<laughs> เอาต่ออ่านี่กูเจ็บตัวแล้วเนี่ยแผดหน้านี่คือหนักมาก
หนักจัดเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
เอามันได้ชิ้นส่วนนี้ไป
สาม
แลก
สี่ห้าหกหูเจ็ดแปดหูจะมาอีกแล้วตัวนี้
เศษยังไม่มาเลยผมยังไม่เห็นเศษ
เนี่ย มามาแบบนี้เสียวๆเองรอบ
โอ้ เนี่ยออกเลยอ่ะยี่สิบโลออกเลย
นี่ไง
จริงโอ้โหชาโดแดด
เศษ
ชาโด
เศษยังไม่ออกอ่ะ <chuckles>
เศษ
อ่ามาช่างเจ็บปวดดีจังเพื่อน
เศษ วู้เอาอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ได้แล้วสองเศษ
อ่ะเศษมาต่อไปตัวก็มาแล้วแหละ
เอาวะ เศษมาว่ะ
นับด้วยเหรอ
เฮียมึงจะให้เศษกู <laughs> มากอดตัวไหมเอา
เนี่ยไอ้เศษครบค่อยแลกเป็นตัวไงเออ
สามสิบแล้ว
โอ้โห
หนึ่ง
เหี้ยอย่างเหี้ยอะไรนะอย่างเงี้ยนะ
สองสามสี่ห้า หก เจ็ดโหลึกว่ะแปด
ตัวสุดท้ายแน่นอนไอ้เหี้ย
สิบสิบ ทุกอันเลยเหรอ
เก้า
อันนี้ สิบ ทุกอันเลยเหรอเนี่ย
สิบอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเนี่ยออกเลย
สิบอันที่สามติดเลย
นี่
โอ้โฮ
วู้
<chuckles> วีวี่ที่ตูม บะตูมตู
วีวี
ตู้เลเว่นนี่หว่า
วีวีที่หุ่น smart ขึ้นเหรอ
เออ
บ้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้โอ้โหได้อีกสามเศษกูว่า
สามเจ็ดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
กู กี่เศษแล้วเนี่ย สามสิบสามสิบโลเนี่ย
ตายสิ
ตายแล้วบ้า
สามสิบ โล แต่ว่าเศษ เศษ Vivi ยังไม่มาเลยนะ
เออ
นอกจากไอ้ที่ไป ได้จากเมื่อกี้
เออ เศษไม่มาเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Adenssey มีตัวยังนะ
หก
มันออกดรอปอย่างเงี้ย
เจ็ด มีแล้วดิแปด
เออ แบบดรอปอย่างงี้แปลว่ามีแล้ว
โอ้เก้า
เอาวะ
สิบ สิบสี่โลติดเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้โอ้
อะไรวะเนี่ย
เออ
โห
เจ้าถิ่นนาตาชานะจ๊ะ
ผิดตู้เหรอ เป็น <chuckles>
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อีสาด
เจ้าถิ่น
<chuckles> ตู้เลเว่น <chuckles>
โอ้โหโอ้โหได้ดูดูดูมานับโอ้โหได้อีกสองเศษ
แต่ว่าเศษจากตอนที่กดจริงอะยังไม่มาเลยนะสักเศษเลยอะ
ไอ้เหี้ยเออสองเศษกดจริงเลย
<chuckles> เศษกดจริงยังไม่ออกเลยอะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงเอากูเยอะแล้วเนี่ย
ได้แล้วสี่สิบแล้ว
ห้าสิบ อะ อันนี้ อันนี้ ห้าสิบ
หนึ่ง
เหมือนว่า หกสิบ นี้เป็น ห้าสิบ
สอง สาม สี่
อื้อฮือ
ห้าโอ้โหยังออกแต่เลเว่นอย่าบอกนะตู้นี้ไม่มีตัว
อืม
ใช่ วีวี่บอกว่าเดี๋ยวให้เจ๊ของออกเถอะ
เจ็ด เฮ้ย
ปวดหัว
เฮ้ย
เนี่ย อิคิมาส ครบแล้ว แปดว่ะ
มาโลที่อะไรเมื่อกี้อะเอาโล
ออกโลที่เจ็ด
เจ็ดหรือแปด
เจ็ดใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
แปดมั้ง แปด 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 เมื่อกี้ออก
แปดครับ
แปดเหรอ
สอง เออออกหลังอีก
แปดครับ
สอง ใช่
ออก แปด
ออกแปด
ออกแปด
ตัว
จริงไหมเนี่ย
จริง แปด
เออว่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด กดอีกกี่ทีนะ
แปด ครั้ง
แปดครั้ง
แปดครั้ง
แปดแปด
อ่ะ
มีหลายชา
หนึ่ง
รู้ชา อันนี้ชาปั่น ห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเสียงใครเข้ามา หนึ่ง
ชูก้าว่ะ เสียงคุณชูก้า
เอาอีกแล้วแม่งได้เหรียญ สอง สาม โอ้ยกูจะได้บาทแล้วเลยนะ โอ้ สี่ เฮ้ย
เฮ้ย เอาว่ะ
เฮ้ย มาว่ะ
เฮ้ย โลเดียวออก
มาว่ะ
<laughs>
เออ
โลเดียวออกนี่ไงยิงนี่เนี่ยไอ้เป็นไง
เอาว่ะ
โอเค
อู้แล้วแล้วเพิ่งเคยเห็นแบบทองอย่างนี้
ได้ก่อน
เออ
โอ้ว่ะโลเดียวออกโอ้ยเฮียจะเหลือทำไมเนี่ยอีกหกครั้ง
ได้ก่อน ได้ก่อนปาน ก็ต้องกด
กดไปดิ
ก็ต้องกด หก ครั้งอะ
ไป
มึงเฮียกูตีนกูมากเลยสัส
<chuckles> ขนาดนี้
เออ ทำไม กดไปดิ กดสิบไปเลย
ม มาอีกตัวหนึ่งไหมครับ?
เอาเซ่
มามาอีกตัวหนึ่งโอ้หนึ่งโอ้ได้เศษกี่ครั้งแล้วเนี่ย
<laughs>
สองเอ้ยกี่โลวะห้าสิบโลอ่ะไม่ใช่ดิสี่สิบกว่าโล
ห้า ห้า ห้าสิบ กว่าไหม
ใช่ป่ะ
จอยครบห้าสิบอ่ะ
ใช่ใช่
มันต้องครบ หกสิบ ถึงจะได้เศษมา
โอ้คุณมาขนาดนี้แล้ว
อีกเท่าไรวะเนี่ย
อีกสามท่าอีกสาม
<laughs>
อีกสาม
สามครั้ง
ที
ห้าสิบเจ็ด
โอ้โหแม่งเลเว่นรักกูมาก
เออ ตั้งเป้าไว้ไงหกสิบไงตั้งเป้าไว้
โอ้ใช่เพราะยังไงก็ต้องกดให้ถึงอยู่แล้วเพราะว่าเตาปานเฮ้ยเศษวีวิ่งไม่ออกเลยนะ
เออ ผมยังไม่เห็นเศษ
นี่ไง <laughs> ออกรัวๆเลย
Vivi มาเลย ไม่ เศษ เศษนี้ไม่นับ เอาเศษจากตู้สิ <chuckles>
ออกรัวๆเลย
โอ้ยโลเดียวออกแน่เลยเนี่ย
<chuckles>
วู้
ออกตัวไปเลยถ้าเศษไม่ออกขนาดเนี้ย โอ้เออ
นั่นดิ
เออ
จบแล้ว
โอเค
โอเค ครบ
โอเคได้หนึ่งชิ้นแล้วแต่แต่ยังไม่แลก
เอาว่ะ
ห้าสิบ ห้าห้าสิบสอง
แต่ยังไม่แลก
ห้าสิบสอง โล
อืม
เฮ้ยเอาว่ะ
ออกตัว
เขาไป เขาเอาไปลุ้นดาบหน้าเลยนี่หว่า
ห้าสิบสี่
เออ ผมขออาวุธกับปานชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้ไปสิบโลจัดไปออกเชื่อดิสิบโลมันต้องออก
อ้าวอ้าวไม่ ไม่ดูเลยเหรอว่ามันออกห่าอะไรบ้างเนี่ยในนั้นน่ะ
ไม่รู้
เออผมอยาก ผมอยากเห็นเหมือนกันนะ มันมีอะไรข้างในบ้าง
อ๋อ
<chuckles>
สามเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันโผล่มาก็จะเห็นเลยสี่
อย่าให้มันโผล่จะดีกว่านะผมว่า เฮ้ย
โอ้โ
อ้าว นี่ไง
โอ้โฮมา
ปั๊บ ๆ เลยว่ะ
ห
จริงว่ะไอ้เหี้ย
ปืนวีวี่
ปืน ได้ ได้ปืนนะ ได้ปืนนะ
ปืนวีวี่ไงแต่
<chuckles> ปืน Vivi
เนี่ย
เป็นของ <chuckles> หัวตีนเดียว
เฮ้ย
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 เฮ้ย โอ้โฮ
เฮ้ย
เอาว่ะ
เอาจัด
เฮ้ยอีกชิ้นหนึ่งปานปานแถมหน่อยปานแถมปานโอ
โอ้ แถม
โอ้โฮ แค่นี้มันก็จะเบิ้ลอาวุธแล้วไอ้
้
เบิ้ลอาวุธ
ห่า
เบิ้ลอาวุธแล้วจะเอาอีก เหรอ <chuckles>
เฮีย
<chuckles>
ยังสุดอ่ะ
Power of the Past ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นขอดู
เอาว่ะ
นี่
กาตีมันหน่อยดิ
อ่า
นี่ไง เมื่อเมื่อกี้เห็น
ไม่ใช่สิ
เห็น อ่าแปด
โอ้โหแปด
มานับมันนับแต่
เหมือนเดิม
แปด
แปดแปด
ไหนอะแปดใช่ไหม
ต้องเอา นับมาล่าง ต้องนับมาล่าง
ใช่
ขอดูตู้นี้ก่อนมีอะไร
เฮ้ย เนี่ย ๆ ไอ้ Pipparum Tower Gacha Bunny
วาเซนยี่
เซนยี่ มุราตะ ฮิเมโกะ อัตลังเบรน
เอ๊ะ มุราตะฮิมิโกะนี่ของเคียน่าไฟเหรอ?
โอ้โฮ ใช่ เฮโร เอฟ
อ๋อ
เอฟ
ใช่
เฮโร เอส โอ เฟเชียม เอเอฟ
อย่า
เอส
อย่าออกมาแล้วกัน
มีเซนยี่อยู่นะ
อย่าออกมาแล้วกันเหลือในของแค่นี้
มีเซนยี่
<laughs> อย่าออกมา
บอกกูกดฟูลแล้วใช่ไหม
หนึ่ง
กดทีละรัวขอปานเดียว
เออขอปานเดียวขอปานเดียว
ขอปานเดียวที่เหลือครบแล้ว
สอง
สักพักหนึ่งได้อาวุธเบิ้ลๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนนั้นตบกะโหลกเลย <laughs> ตบเด็กวิศวะเนี่ย
นี่ไงเหมือนครั้งที่แล้วคุณคุณให้อวยพรถุงมือผมสองสองสี่คู่ไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
เอ้า ก็อยากเห็นบอกว่าอยากได้สี่คู่ก็
ไอ้เหี้ยมึงก็เกินไป
เบิ้ลอาวุธ อีกสี่ครั้ง
นี่ไงอยากให้วิวีมีกระปืนกระบอกสี่กระบอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยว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 
ทำตัวเป็นแบมผมอยากได้สี่หมัดเลยเนี่ยทาปานเดียวได้มาสี่หมัดบ้าบอคอหันเลย
เออ เหี้ย
แม่ง กี่โลเลยเหรอ สอง
ถึงแล้วมั้งถึงแล้วมั้ง
โอ้โห มาอะไร จะเป็นอะไร เฮ้ยเอา
ได้อาวุธเบิ้ลเบิ้ลอาวุธเบิ้ลเบิ้ล
ใครพูดไปนะเมื่อกี้ พูด
ใครพูดไว้ลากลากคอมาดิ
เมื่อกี้ใครพูดวะ
ใครวะใครพูดวะ
ลากคอมาดิ
ใครพูด สักพักหนึ่งได้อาวุธเบิ้ลเบิ้ล เออบอกดิเหี้ยใครแม่งพูดวะไอ้เหี้ย
เนี่ยไอคนพูดอะ
ปืนสองอัน
ดูปืนนี้ดีๆนะเนี่ยจะมายิงบ้านมึง
<laughs>
กวนตีนเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย มันต้องออกแล้วอะไรก็ได้ชิ้นหนึ่งปานเนี่ยขอสักชิ้นเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลึกอีกแล้ว เก้า
ลึกจริงสิบ
สิบโอ้โหมือไอ้สัส
โอ้โห
โอ้โห
กูจะไปถล่มบ้านใคร
สามก็บอก
ก็บอกโอ้แม่เจ้า
เมื่อกี้ใครพูดสี่ก็บอกวะ
ใครพูดไว้จะ
ใครพูดวะไอ้เหี้ย
ใครพูดแล้วขอให้
โอ
ใครมั้นพูด
ขอให้แม่งโดนขอให้แม่งโดนคล้ายๆกันนะ
ไอ้เหี้ยขอปานเดียวแม่งปืนมาสองแล้ว
อีถ้ากูว่าไม่มาอีกกระบอกแน่เลยอ่ะอีกสิบโลเลย
ปานไหนก็ได้นะแต่มันไม่มามาแต่ปืนอะไรวะ
จะเลือกหามาทำไม
<chuckles> ไอ้เหี้ย ก็เกินไป
หนึ่ง สอง
โอ้ ไม่ไหวเหนื่อยเกิน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ยเก้าเ
มาว่ะ
อ่าจบ
เอ
ออ
จบจบจบ
อ้าว
อได้แล้วเว้ย
เออ
แล้วจบแล้ว
โอ้
หรือมาอีกกระบอกหนึ่ง
<chuckles> ไอ้ นี่ไงมีคนพูดแล้ว
มาแล้วโหกเลย
เฮ้ย มีคนพูดแล้วเย้
คอนเทนต์เลยนะ
คอนเทนต์ว่ะ
คอนเทนต์เลยนะ
คอนชงคอนเทนต์เลย
เอาโฟแล้วโฟแล้ว
โอ้จากสามหมื่นเพชรเหลือเก้าพัน
อีกสองกระบอกไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย
แล้วชุดโมเบียสเท่าไหร่นะ
ชุดพอดีเลยชุดพอดีเลย
โหแพทนี้คือเอาสุดแล้วแพทหน้ากูอะ
เออ ก็ไปตาดาบหน้าแทนไงเพื่อน
เอีย
เป็นเรื่องของอนาคตค่อยคิด
ใช่ ๆ ๆ เป็นเรื่องอนาคตเพื่อน แม้ว่าเพื่อนจะได้มาทั้ง สาม กระบอกอะ ก็คือครบตู้ ครบที่แท่น
เออ
แท่นเหยียบนางเลย คือนางต้องการปืน สาม กระบอกเว้ย อืม เขาให้ สามกระบอก
เออ
เฮีย
เออ สาม สามสามเก้าอี้ที่ที่เหยียบปืนพอดีเลย <chuckles>
ขอไอไอไอคนไอคนที่พูดอ่ะไอคนที่พูดเนี่ย gacha ครั้งต่อไปขอให้แม่งโดนเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ย <chuckles>
<laughs> ขอให้แม่งโดนเหมือนกันเลย
กดดีวะ
โอ้โหมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอเนี่ยไม่เข้าเลย
เอ๊ะ วีวี่กดดีวะ หรือรอไปกดโม ชุดโมเบียสดีวะ
เฮ้ยกดวีวี
อ้าวถ้ากดก็
เฮ้ย
ดีกว่า
กดก็ไลก์ กดเลยครับ กดเลยครับ
เออกดเลย
เรามีศรัทธา
กดเลย
เฮ้ย ผมมีแค่ สองพันแปด
เออเนี่ยได้เลยเนี่ยสิบโลใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โห
อา
รอ
สิบ โลเลยนะ โอเค ไปเลยแล้วกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีศรัทธาทุกอย่าง
มีศรัทธา
คิดบวกเว้ย คิดบวก คิดบวก คิดบวกไป
ใช่คิดบวกไว้
เออบวกบวกบวกไปเลย
บวกไปเลย
พอ แบบเลเว่นอาจจะต้องการคุณ
อ้าว
ฮะ
อา
อะไรอ้าวอะไร อ้าวอะไรวะ
อย่าบอก
ทำไมวะ มึงอย่าบอกกูนะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกไอ้เหี้ย
มึงอย่าบอกกูนะ
จริง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยววันนี้คุณ สอง ไอดีแล้วนะ สิบโล สอง ไอดี สอง สองเกมแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
มาจริงดิ
อะไรวะเนี่ย ถามจริง สองเกม สองเกมรวด สิบโล สองเกมรวด
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
Adenssey บอก ไอ้ตัวนี้มันอวย เจอกูเล่น เล่นหมดเลย
เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วมันจูก้าไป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  report ดิไป
นั่งกุมขมับแล้ว <chuckles>
report ดิ เหี้ยมึงเปิดโปรแน่ๆเลยอ่ะ
กด สำนักกัน
ไอ้มึงสองเกมแล้วนะ
เนี่ย
สองเกมแล้วนะไอ้มาอีกตัวไหมไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ถ้ามาอีก
เออ
ไม่ไหวเพื่อน
ตัวนี้
ตกใจเลย อย่า
มาอีกตัวนี้กูออก Discord จริงอ่ะ
<laughs> พอแล้ว พอแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ย
อะไรวะ
เหี้ยอะไร เกิน
ไอ้ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิปนี้ไม่ใช่กูใช่ไหม
โอ้โห
<laughs>
ไฮไลท์ของคลิปนี้ไม่ใช่กู
อ้าว
มันเป็นไปได้เหรอวันหนึ่งคนเราเล่นเกม
ร้องดังอ้าวเลย
สอง เกม แล้วมันจะกด สิบ โลออก
เออมันจะสิบโลของเกม
สองเกมมึงบ้าเปล่าเนี่ย
ไอ้แล้วแล้วดูดิมันมันมันสิบโลเหรอเนี่ยมันเก้าสิบเอ็ด <laughs> การันตีนะไอ้แค่ปวดหัวเลย <laughs> ทำไม อะไรวะ
ไอ้ <laughs>
แล้วมาดูแล้วมาดูที่กูเลย <laughs> ปืนสามกระบอกเลย โคตรเลย
คือสาวก็บอกวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไงคอนเทนต์ที่แท้ทรู
เลี้ยงปลาวะ
แม่งมัน
เลี้ยงปลาเลยวะ
สุภาพไม่ได้จริงว่ะคลิปนี้
<laughs>
โอ้
มีสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์
当たり前でしょ。私にとって
เดี๋ยวเคมีนั่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
バックドアなんて楽勝。
อืม
เบต้าไม่เห็นมีเลย
อ๋อมีเดียไม่ใช่
โอ้
เมตามันไม่มีเก้าอี้ไง
内緒だよ。
คลิปนี้จากกันไปด้วยความเจ็บปวดนะ ใครใครกดก็ ก็ก็ขอให้ได้มาเป็นเพื่อนอย่างนี้บ้าง
ใช่ๆ
<laughs> มาแชร์
ๆ
แชร์กันว่าใครโดนอย่างนี้บ้าง
ใครโดนอย่างงี้บอกผมทีใช่ไหม?
เออ ผมเออลาจากแล้วแม่ง
เดี๋ยว
もちろん。
ผมไม่ไหวแล้ว ไปดูกิจกรรมอื่นๆแล้วบาย
何せ私は詐欺師だからね。お客様、ようこそお越しくださいました。さて、ショーを始めよう。